David Sullivan ประธานเวสต์แฮมมั่นใจว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดคลานไรซ์จะออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ กองกลางทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปีตกเป็นข่าวอย่างหนักกับการย้ายออกจากลอนดอนสเตเดียม David Sullivan บอกกับ บี บี ซี Radio ว่า เราให้สัญญาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วว่า ถ้าเขาทุ่มเททุกอย่างให้กับเราเราจะปล่อยเขาออกจากสโมสร มันเป็นสิ่งที่ยุติธรรมและเหมาะสมที่จะทำ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาไรซ์กลายเป็นกัปตันทีมเวสต์แฮมคนที่สามที่ชูถ้วยรางวัลให้กับสโมสร ตามรอยบ๊อบบี้มัวร์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่ชูยูโรเปียนคัพวินเนอร์คัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า และตำนานของสโมสร อย่างบิลลี่บอลที่นำทีมขุนค้อนสู่ เอฟ เอ คัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ไรซ์ลงเล่นไปแล้ว สองร้อยสี่สิบห้า เกม และยิงได้ สิบห้า ประตูให้กับเวสต์แฮม โดยได้เริ่มต้นในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สิบเจ็ด หลังจากผ่านเข้าอะคาเดมี เขาเป็นตัวแทนของสาธารณรัฐไอร์แลนด์ครั้งก่อนที่จะเปลี่ยนความจงรักภักดีระหว่างประเทศ ไปยังอังกฤษ ซึ่งเขาได้รับการต่อยอด สี่สิบเอ็ด ครั้ง โดยเล่นทั้งหมด ห้า นัด ในฟุตบอลโลกปีที่แล้ว จูเลียน ดิก อดีตกองหลังเวสต์แฮม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสตาฟโค้ชในช่วงฤดูกาลที่ไร้ประสบความสำเร็จกล่าวว่าการจากไปของเขาจะทำให้แผงมิดฟิลด์เป็นโมฆะ เขาแทบไม่จ่ายบอลเลยมันยอดเยี่ยมสำหรับผู้เล่นตำแหน่งกองกลางเขาเป็นทรัพย์สินของทุกสโมสร และเวสต์แฮมจะคิดถึงเขา ดิกกล่าวกับ บี บี ซี Radio Live นักเตะต้องการคว้าถ้วยรางวัลมันไม่เกี่ยวกับเงินหรอก เพราะพวกเขามีรายได้เพียงพอผมไม่สามารถตำหนิเด็กที่ต้องการไปและคว้าถ้วยรางวัลได้ถ้าเวสต์แฮมได้ถ้วยรางวัลทุกๆฤดูกาลฉันมั่นใจว่าเขาจะทำแบบนั้นอยู่ เทรเวอร์ บรูคกิ้ง ตำนานเวสต์แฮมกล่าวกับ บี บี ซี Radio Live ว่าไรซ์เป็นผู้นำและขับเคลื่อนผู้คน ความรู้สึกโดยทั่วไปคือเขาจะเดินหน้าต่อไปแต่ยังไงก็ตามเขาน่าจะออกไปเร็วกว่านี้ แต่ด้วยวิธีการที่จบลงเขาจึงไม่ขออะไรอีกแล้ว เมื่อใครคนหนึ่งออกจากสโมสรแบบนั้น คุณมักจะคิดว่าแฟนๆ จะไม่มีความสุขแต่เขาคือเครดิตของสโมสร เราจะขออวยพรให้เขาพบเจอแต่สิ่งที่ดี สุดท้ายนี้เราขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการติดตามให้ช่อง theball ของเราด้วยนะครับ